โอเคครับผมแล้วก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับผมพี่เนมมีเว็บนี้เลยครับผมเว็บเติมเกมจะมาแนะนำลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกับเกม Free Fire แล้วก็มีโปรโมชั่นเด็ดนะครับผมนะเติมครบเงื่อนไขรับไอเทมฟรีๆกันไปเลย และขั้นตอนในการเติมเงินนั้นไม่ยากนะครับทุกคนแค่พิมพ์คำว่าเว็บเติมเกม ดอท คอม เมื่อมาหน้าเว็บเติมเกมแล้วครับผมเพียงแค่เลือกเกม Free Fire และเลือกช่องทางในการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับผมนะหรือว่าเลือกล็อกอินผ่าน ยู ไอ ดี ในเกมก็ได้เลือกช่องทางในการเติมเพชรได้เลยสามช่องทางหลักสุดคุ้มช่องทางที่หนึ่งครับผม ShopeePay เลือกจำนวนที่ต้องการแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ง่ายๆเลยนะครับผมเพื่อชำระเงินช่องทางเติมเงินที่สองนะครับผมคือ Garena ครับผมหาซื้อได้ที่ Tesco Lotus หรือ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาได้เลยนะครับผมช่องทางที่สามนะครับผมสามารถเติมเชลผ่าน ShopeePay หรือว่า เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาได้เลยนะครับผมลิงก์เติมเกมอยู่ด้านล่างนะครับ
กิจกรรมใหม่นะครับผมนะ Aftermatch Drop Banner นะครับผมหลังจากจบการแข่งขันนะครับผมจะได้รับลูกเต๋านะครับผมนะโหมด Battle Royale นะครับผมรับเต๋าคูณสามนะครับผมนะได้รับลูกเต๋าสามชิ้นนะครับผมนะโหมด สี่ วี สี่ ครับผมรับโทเค็นลูกเต๋าไปอีกสองชิ้นนะครับผมนะรอกิจกรรมนำโทเค็นลูกเต๋าเล่นกิจกรรม Booyah Go มันโก้จริงๆแต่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 ระยะเวลากิจกรรมนะครับผมตั้งแต่วันที่สิบสองพฤศจิกายนจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับผมนะห้ามพลาดเลยเด็ดขาดนะครับผมนะนี่กิจกรรมนี้เลยตึ้งๆก็จะมาในวันที่สิบสองพฤศจิกายนนะครับผมรู้ก่อนได้ก่อนแน่นอนนะครับผมห้ามพลาดกันเลยเด็ดขาดนะครับผมไป
ส่วนวิธีการเล่นกิจกรรมลูกเต๋าของเราครับอยู่บนขวามือนะครับผมกิจกรรมแล้วก็เลือกไปที่ Booyah Go แล้วก็นำลูกเต๋าที่เราสะสมได้ในแต่ละเกมนะครับผมมามาเล่นในกิจกรรมนี้เพื่อรับไอเทมฟรีต่างๆมากมายนะครับผมนะก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมก่อนที่จะหมดเขตนะครับ
โอเคผมขอสวัสดีทุกคนนะฮะตอนนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับทุกคนก็คือพี่เนมโดนเกรียนรหัสนะ คือว่าพี่เนมจะซื้อรหัสปักธงนะผมเพื่อมาทำคลิปให้คนดูนะฮะแต่ว่า เดี๋ยวเราให้ดูนี่ฮะเอ่อ นี่ครับผม เรียบร้อยนี่คือหลักฐานการที่เราอ่าหลักฐานการคุยนะฮะหลักฐานการโอนทุกอย่างอยู่ในแชทนี้หมดนะครับทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูแชทนะก็คือ คือคนนี้พี่เนมเคยคุยเลยนะครับผมว่าเคยเออเขาเรียกว่าอะไรเคยซื้อขายรหัสกันแล้วครับผมรอบนึงนะแต่ว่ารอบนั้นเขาไม่เกรียนนะครับผมนะซื้อขายกันปกติเลยครับผมมีเครดิตมีอะไรครบทุกอย่างมีบัตรประชาชน มีทุกอย่างครบทุกอย่างครับผมนะก็เคยซื้อขายกันรอบนึงแล้วแต่ว่า รอบนี้ครับผมนะโดนโกงแสนหนึ่งครับแต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าเขาให้เราโอนห้าหมื่นก่อนนะครับผมนะเพื่อไปเช็ครหัสก่อนนะฮะก็คือเราโอนห้าหมื่นแล้วสามารถเข้าไปเช็ครหัสได้ว่าอะไรมีอะไรข้างในบ้างอ่ะแล้วเราค่อยโอนเพิ่มมาอีกอ่า แต่ว่าเรานี่ครับผมก็คือ พี่สนใจเนี่ยเขาถามทักทักกันมาปกติเลยบอกว่าราคาเอ้ยแสนกว่านะครับพี่ขอดูรูปหน่อยอะไรเออก็เช็คหมดเข้าไปคุยในเกมกันเรียบร้อยแล้วครับผมรอบหนึ่งเพชรในตัวมีเท่านั้นเท่านี้นะครับผมเพชรในตัวพี่เนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่พี่อยากมีท่าปักธงไงเอออยากได้ท่าปักธงมาด้วย ผมลดให้ได้ครับเออเขาก็บอกว่าถ้าพี่สนใจผมลดให้ได้นะครับ เขาบอกว่าเอ้ยจะเลิกเล่นแล้วพี่รหัสผมเลิกเล่นแล้วเออแล้วก็ถามไปว่าอันนี้รหัสน้องเองเลยใช่ไหมเขาก็บอกว่า อ่า ใช่ครับเออนี่รหัสผมเลย เข้ากลุ่มมาพี่ก็คือเข้าห้องไปครับอันนี้ก็เข้าห้องไปว่าเออเช็คว่ามีจริงหรือเปล่าก็มีจริงครับผมอะ ก็มีจริงมีปักธงมีอะไรจริงหมดเลยก็คือเข้าห้องไปคุยกันละเรียบร้อยโทรคุยกันเคลียร์กัน ก็พี่เนมก็ขอลดลงมานะครับเขาก็ให้ลดให้ได้แค่นี้เขาบอกได้ครับก็บัตรประชาชนได้นะครับก็ขอบัตรประชาชนเหมือนเดิมนี่บัตรประชาชนเขาเขาบอกว่านี่ครับบัตรประชาชนเออเราก็ได้บัตรประชาชนมาครบแล้วเขาบอกว่าพี่โอนครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เช็ครหัสเออเหมือนครั้งที่แล้วที่พี่เนมซื้อก็คือโอนครึ่งหนึ่งแล้วก็เช็ครหัสเหมือนเดิมฮะได้ครับเลขบัญชีมาเลยเอ้ยเลขบัญชีเดิมใช่ไหมพี่เนมบอกเขาบอกว่าใช่ใช่ครับผมเลขบัญชีเดิมพี่เนมก็โอนให้เรียบร้อย นี่ครับผมแล้วเขาก็หายไปกับกลีบเมฆนะครับผมนะแต่ว่าพี่เนมครับผมนะ บอกเลยว่าไม่ยอมง่ายๆครับผมเพราะว่าเงินไม่ได้หากันง่ายๆนะครับผมนะ เราก็ทำการ บุกบ้านเขาครับผมอืม ก็คือตอนนี้เรารู้ที่อยู่รู้ทุกอย่างแล้วครับผมแต่ว่าเราจะ โทรเคลียร์กันก่อนนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปดูในคลิปว่า เหตุการณ์ในคลิปดีกว่าครับว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรกันเอเหตุการณ์เป็นยังไงนะฮะ โอเคครับผมนะไปรับชมคลิป ต่อกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็รอเพื่อนเรามานะครับผมเพราะว่าจะพาเพื่อนไปเอ่อขับรถไปสอนอครับผมไปแจ้งความนะครับเพราะว่าอันนี้คือมันร้ายแรงมากนะครับทุกคนเพราะว่ามันเงินแสนหนึ่งเลยนะครับทุกคนแต่ว่าพี่เนมเสียไปแค่ห้าหมื่นก่อนนะครับผมก็คือว่าน้องเขาก็เกรียนไปก่อนแล้วก็บล็อกหนีไปก่อนคือว่าอันนี้คือพี่เนมตรวจสอบดูหมดทุกอย่างนะครับผมก็คือเป็นบัตรจริงนะครับผมเบอร์จริง <coughs> ที่อยู่จริงหมดทุกอย่างนะครับผมนะตอนนี้โทรไปหาน้องเขาไม่ติดนะครับผมนะติดอยู่อ่า ยังไงอะคือ <laughs> คือตอนนี้พูดติดขัดมากเลยคือคือแบบ ยังไงอะตื่นเต้นเหรอหรืออะไรไม่รู้นะทุกคนก็คือว่าตอนนี้พี่เนมจะว่าจะซื้อรหัสปักธงนะครับผมก็คือเราจะซื้อรหัสปักธงเพื่อมาทำคลิปให้คนดูได้ดูนะครับผมแต่ว่า เราก็โดนเกลียนไปก่อนนะครับผมตอนนี้ก็ เราจะไปแจ้งความนะครับผมนะแล้วก็ ถามว่าตามตัวได้ไหมตามได้ครับผมถ้าน้องไม่ยอมรับหรือว่าอะไรนะเราก็อาจจะต้องตามน้องเขาไปถึงบ้านเลยนะครับผมนะก็ ขอทุกคนกดไลค์พี่เนมถึงขอแค่ สองหมื่น ไลค์พอครับผมคลิปนี้นะอ่ะขอหนึ่งหมื่นไลค์พอครับผมคลิปนี้นะก็ เป็นกำลังใจพี่เนมเลยนะครับทุกคนก็คือ ไม่ควรเอาเป็นแบบอย่างนะครับทุกคนเพราะว่า เอาจริงนะคืออย่าไปหาเกรียนดีกว่าครับผมนะคนที่จะลำบากคือพ่อแม่ของเรานะถ้าเกิดเราโดนจับได้นะครับผมนะจับได้หรือไม่จับได้แต่ก็ก็ไม่ควรทำนะครับทุกคนตอนนี้คือโทรหาน้องเขานะผม โทรไปไม่ติดโทรติดอยู่ครับผมแต่ว่าไม่มีใครรับนะแล้วก็มีครั้งหนึ่งที่โทรติดแล้วก็มีคนรับนะครับผมนะแต่ว่าก็วางสายไปแล้วตอนนี้เราจะโทรใหม่ครับผมแต่ว่า จะรอเพื่อนเรามารับก่อนนะครับผมนะไปที่สน.ไปแจ้งความนะครับทุกคนก็คือมันมันข้อมูลจริงทุกทุกอย่างทุกคนพี่เนมเช็คละเอียดเลยนะก็คือของจริงทุกอย่างนะจริงๆก็ไม่อยากให้น้องเขายังไงอะเฟซก็เฟซจริงด้วยนะครับทุกคนก็คือน้องเขาน่าจะเรียนอยู่อายุประมาณสิบหก สิบเจ็ดแล้วกันนะประมาณนี้นะน้องเขาน่าจะเรียนอยู่ก็ไม่อยากให้ตัดอนาคตของน้องเขานะครับทุกคนก็ ก็คือยังไงอยากให้คุยกันอะว่า จะเอายังไงจะเคลียร์ยังไง คือก็ไม่อยากจะแจ้งความครับให้น้องเขาหมดอนาคตนะก็คือเราอยาก คุยกันมากกว่าอาจจะให้เขา จ่ายครับผมนะเดือนละเท่าไหร่ก็ได้ก็คือให้เขาคืนตังเรานะ ถ้าบอกว่าไม่เอาเลยเนี่ยไม่ได้ครับผมตังเงินมันเยอะนะครับผมนะครึ่งแสนเลยนะฮะทุกคน คือเยอะมากนะครับทุกคนก็ <coughs> เพื่อนเราก็น่าจะใกล้จะมาแล้ว ก็คือโทรไปนานแล้วแหละก็รอเพื่อนมารับ ตอนนี้เพื่อนเราก็มารับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะไปสอนอกันนะครับทุกคนก็คือตอนนี้ก็จะโทรหาน้องเขานะครับผมโทรไปเรื่อยๆนะจนกว่าน้องเขาจะรับนะ ฮัลโหลครับ โดนตัดสายแล้วทุกคนโทรติดอยู่แต่ว่าเราโดนตัดสายอีกแล้วนะครับผมนะ ก็ก็ไม่รู้ว่าน้องเขาต้องการอะไรนะครับทุกคน เราจะหาที่จอดรถก่อนแล้วเราค่อย โทรอีกรอบนึงนะทุกคนตอนนี้อันตรายนะ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ไปสอนอ ตอนนี้ก็ขับรถก่อนก่อนนะครับผมนะก็ อันตรายนะอาจจะขับลงคลองได้ถ้าเกิดมาจะคุยกันนะฮะ เดี๋ยวอีกสักพักเราจะ โทรหาน้องเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เงินหลักแสนนี่ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ อาจจะตัดอาจจะตัดอนาคตเด็กคนคนหนึ่งได้นะครับผมถ้าเกิดทำนิสัยอย่างนี้นะ
แล้วโทรไปเมื่อกี้ติดไหม
ติดแต่ว่าไม่รับ จะลองโทรหาน้องเขาอีกรอบหนึ่งนะผมว่าจะติดหรือเปล่านะ ก็น่าจะก็ติดเหมือนเดิมเลยแต่ว่าไม่รู้น้องเขาจะรับไหม คือตอนนี้อยากคุยกับน้องเขามากครับผมว่าทำไมเขาทำแบบนี้นะอยากรู้เหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องทำอย่างนี้นะ
ต้องแจ้งให้พร้อมพ่อแม่มันรู้ด้วย
อืม ต้องบอกต้องให้พ่อแม่ได้รู้ให้คุยกับพ่อแม่ด้วยนะทุกคน ติดนะ โทรติด ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลน้องได้ยินพี่ปะ
ได้ยินครับ
เออ และเออ น้องใช่น้องเบสปะ
ใช่ครับ
น้องน้องเก็บรหัสพี่ทำไมอ่ะคือพี่มีหลักฐานหมดทุกอย่างนะ คือพี่มีหลักฐานหมดทุกอย่างว่า น้องอยู่ที่ไหนแล้วก็น้องชื่ออะไร พ่อแม่น้องชื่ออะไรที่อยู่พี่มีหมดพี่มีเบอร์หมดคือ พี่อยากจะรู้ว่า <coughs> น้องเขียนรหัสพี่ทำไมพี่อยากถาม
มันผมผมผมติดสล็อตนะครับแบบ
อะไรนะ
ผมผมติดสล็อตอะครับแบบ
ติดติดสล็อต
ใช่ครับผม เอาตังค์ไปจ่ายสล็อตหมดแล้วอะครับ
<coughs> คือ รู้ไหมว่าตอนนี้คือพี่กำลังจะไปแจ้งความ แล้วแม่น้องอยู่ไหม
ไม่ไม่อยู่ครับ
เรียกพ่อแม่มาคุยเลยอย่างงี้
เออพี่อยากให้เรียกพ่อแม่มาคุยด้วย
คุยกับเองมันก็ไม่รู้เรื่องหรอกเออ
คือพี่ไม่อยากแบบว่าให้เองแบบหมดอนาคตไงเองเรียนอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เรียนอยู่ครับ
พี่ไม่อยากให้เองหมดอนาคตไง ได้ยินพี่อยู่ใช่ไหม
ได้ยินครับ
เองอยู่กาฬสินธุ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่นะสิบเจ็ด
สิบเจ็ดครับจะสิบแปด
ฟังเสียงมันมันแบบมันไม่สำนึกเลยว่ะ
ฮัลโหลเบสได้ยินพี่ไหม
ได้ยินครับ
เออคืออยากให้พี่ ตามถึงบ้านหรือว่าจะยอมมอบตัวหรือ จะแบบ
พ่อแม่มาคุยอย่างเงี้ย
อืม เอา
อ้าว เฮียมันตัดสายเหรอ
น้องก็ตัดสายแล้วทุกคน คืออันนี้ไม่รู้ว่าหนีหรือว่า ตัดสายไปเพราะเหตุอะไรนะครับผมนะเดี๋ยวจะลองโทรไปอีกรอบนึง คืออันนี้ไม่รู้นะแต่อยากให้คุยกันให้รู้เรื่องนะไม่อยาก ให้มันเกิดเรื่องแบบนี้นะครับทุกคน
อยากก็ไม่อยากให้เรื่องมันบานปลาย
ใช่ใช่ <coughs> อะไร
ตัดสาย
เหรอ
ตัดสายถ้าตัดสายอย่างงี้
อ๋อโดนตัดสายครับทุกคน อย่างนี้เหรอขึ้นอย่างนี้เหรอ
อืมมันจะดังแบบอย่างงี้
โดนตัดสายไปนะฮะทุกคน
เอาไง แจ้งความไปไหม
เดี๋ยวโทรหาน้องอีกรอบนึง ฮัลโหลเบส
อ้าวเฮียตัดสายว่ะ
เออทุกคนเดี๋ยว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปแจ้งความนะครับผมจะลองโทรหาน้องเขาอีกตอนประมาณ ห้าโมงหกโมงเย็นนะฮะไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าแต่ไม่อยาก ก็คือเราบอกน้องไปแล้วแหละว่าเออเราทำอะไรบ้างเราจะแจ้งความเราจะอะไรบ้างนะ ก็ ลองคุยกันอีกทีเพราะว่าไม่อยากตัดอนาคตน้องเขานะเพราะน้องเขาเพิ่งอายุสิบหกสิบเจ็ดนะก็ไม่อยาก ทำลายอนาคตน้องเขาเพราะว่าเขายังเรียนอยู่แล้วเขาก็บอกเขาติดบาคาร่า ติดการพนันนะผมเลยต้องเกณฑ์รหัสคนอื่นมา ไปจ่ายหนี้นะครับผมนะติดหนี้การพนันนะก็อย่าไปทำนะครับผมมันเป็น สิ่งที่ไม่ดีนะครับทุกคนก็เดี๋ยว ตอนเย็นนะครับผมเดี๋ยวจะลอง โทรหาน้องเขาอีกรอบหนึ่ง ไป